สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยเฮาก็ได้รับผลกระทบนำกันเนาะค่ะว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮามีความคืบหน้ามีความก้าวหน้ามีผลกระทบจังใดแน่ทางรัฐเพิ่นซอยจังใดแน่ให้เฮาเนาะจ้าเนาะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ให้มาฟังข่าวนำกันเนาะจ้าเนาะเฮาสิได้รู้ล่วงหน้านะคะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณ <coughs> ข่าวออนไลน์นะคะที่ส่งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับทราบทั่วกันนะคะ ธกส.ช่วยเหลืออะไรเกษตรกรบ้างในปี 2563 นะคะเฮามาเบิ่งนะคะว่า ธกส.เพิ่นได้ซอยจังใดเฮาแน่มีความคืบหน้าความก้าวหน้าจังใดหลังจากที่เฮาได้รับผลกระทบต่างๆนะคะ รวมมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรของธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหลังประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะถึงผลกระทบในปัจจุบันถึงภัยแล้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 63 นะคะ จากที่มติคณะรัฐมนตรีมีมติช่วยเหลือเกษตรกรในด้านต่างๆออกมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยเงินกู้ โครงการสินเชื่อต่างๆอย่างเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและลดภาระของเกษตรกรในช่วงนี้ด้วยนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะ นอกจากนี้กู้เงินฉุกเฉินแล้วยังมีมาตรการอื่นๆที่ธกส.ออกทยอยออกมาช่วยเหลือและเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับ ผลกระทบทั้งภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะเพิ่นก็สำรวจมานะวันที่ 31 มีนาคม 2563 นี้นะคะ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งขยายเวลาชำระหนี้เดิมออกไป 2 ปีตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 นะคะอันนี้แต่ว่าเพิ่นก็ได้ดำเนินการไปแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้ฮู้นะคะ โครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งนะคะปี 2563 วงเงินเชื่อ 5,000 ล้านบาทเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งสามารถกู้เพื่อการลงทุนได้รายละไม่เกิน 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 2 ปีแรก 0% ส่วนปีที่ 3 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย MRR 2% นะคะ ปัจจุบัน MRR ก็เท่ากับ 6.875% นะคะ อันนี้เพื่อนวงเล็บมาบอกด้วยนะคะ กำหนดชำระคืนไม่เกิน 10 ปีสนับสนุนสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 ธันวาคม 2563 นะคะ แต่ว่าช่วงนี้กระทันอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับโครงการนี้นะคะ กู้เพื่อการลงทุนได้รายละไม่เกิน 200,000 บาทสำหรับผู้ประสบภัยแล้งนะคะ ต่อไปนะคะ มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ครอบคลุมหนี้เกษตรกร บุคคล ผู้ประกอบการและสถาบัน ขยายระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 20 ปี ปลอด เงินต้นไม่เกิน 3 ปีแรก ปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้สินเชื่อเพื่อ เพิ่มเติมเป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพนะคะสำหรับอันใดแน่ MaeGai กสิเอาไว้ในคลิปเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดเป็นมารูปภาพให้เนาะ ต่อไปนะคะ มาตรการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ แต่ที่ได้รับผลกระทบณปัจจุบันนะคะ ก็ให้สินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน 10,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ย 0.10% ต่อเดือน ระยะเวลาผ่อนชำระคืนสูงสุด 2 ปี ปลอดชำระ เงิน งวด 6 งวดแรกนะคะ โดยเมื่อรวมอายุผู้ กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระคืนต้องไม่เกิน 70 ปี นะคะ ไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะสำหรับวงเงิน 10,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ย 0.10% นะคะ ผ่อนชำระคืน 2 ปีนะคะ สูงสุด แต่ว่า ปลอดชำระเงินงวด 6 งวดแรกนี้นะคะ ไม่ได้จ่ายนะคะ ต่อไป ลดดอกเบี้ยเงินกู้ ธกส.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อสำหรับเกษตรกร ลูกค้ารายย่อย และบุคคลทั่วไป MRR จากเดิมที่ร้อยละ 6.750 ต่อปี ลดลง เปอร์เซ็นต์ 0.125 เหลือ 6.625% ต่อปีนะคะด้านอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธกส.ปรับลดเฉพาะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์พิเศษและเงินฝากประจำสำหรับนิติบุคคลสำหรับบุคคล ราชการและรัฐวิสาหกิจลดลง 0.05 ถึง 0.35% ต่อปี ทั้งนี้เป็นไปตามประกาศของธนาคารโดยมีผลตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะคะสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็คือมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่ไก่ก็แจ้งข่าว 6 โมงแลงเนาะค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขานะคะ call center ก็คือ 02 555 0555 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้ที่มาก็จากธกส.นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับข่าวนี้แม่ไก่กับหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้ฮู้ความคืบหน้าความก้าวหน้าผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นจังใดแน่นะคะ ว่ามาตรการอันธกส.เพิ่นซอยเหลือเนี่ยเพิ่นซอยเหลือในด้านใดแน่นะคะ แม่ไก่เน้นย้ำอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะสำหรับมาตรการธกส.มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย คณะกรรมการธกส.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบอาชีพเกษตรที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม จากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย นะคะ <coughs> ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำภัยแล้งนะคะอย่างนี้นะคะกับที่ได้รับผลกระทบณปัจจุบันนะคะตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือ 1. ขยายระยะเวลาชำระหนี้ 2. ลดอัตราดอกเบี้ย 3. ปลอดชำระ ต้นเงินใน 3 ปีแรก 4. เตรียมสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูการประกอบอาชีพและการดำเนินธุรกิจบรรเทาความเดือดร้อนอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนนะคะ อันนี้ ระยะเวลาดำเนินมาตรการก็คือวันที่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 นะคะ ติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ในช่วงนี้เพิ่นก็ให้เฮาอยู่ในบ้านเนาะค่ะเฮาสิโทรไปถามสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะจ๊ะเนาะหรือว่าโทรไป call center 02 555 0555 นะคะ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากออกจากบ้านเนาะจ้ะเนาะช่วยเหลือกันก่อนนะคะ ในช่วงนี้อยู่ในบ้านดูแลสุขภาพกันไปเนาะค่ะ แต่ว่ารายละเอียด หลังจากนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็จั่งค่อยไปติดต่อกับธกส.โดยตรงเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะให้ อันนี้มันผ่านไปก่อนเพราะว่าระยะเวลาเพิ่นฮอดวันที่นะคะ MaeGai เน้นย้ำนะคะ ระยะเวลาดำเนิน การมาตรการนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของธกส.เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ MaeGai ก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาได้รับรู้รับทราบข่าวก่อนนะจ๊ะเนาะว่าเพิ่นช่วยเหลือจั่งใดแน่เฮาสิได้มีทางออกมาปรับปรุง พื้นที่ของเฮาเกี่ยวกับการเกษตรเป็นจั่งใดแน่นะคะ สำหรับข่าวนี้MaeGaiก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนประเทศไทยผ่านไปนำกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ